ครับสวัสดีสายตกทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับ OleH FISHING นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกาะขามนะครับนี่ครับผมเกาะขาม วันนี้อากาศดีครับ น้ำเรียบ แต่สีน้ำออกเขียวๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา แก้มือกันนะครับ แก้มือจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่า ได้ปลาไปตัวเดียวครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะได้ปลาอะไร กลับไปพี่ๆน้องๆน้าๆชมกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปร้านป้าบัวก่อนนะครับ ว่า เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำซื้อเสบียงนะครับ เตรียมตัวครับวันนี้ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปร้านป้าบัวนะครับเนี่ยครับ น้ำมันเกาะครับ วันนี้สวยครับผม แต่น้ำออกเขียวๆครับนี่ครับ เขียวๆหน่อย เดี๋ยวมาดูปลาน้ำเย็น ผมเดี๋ยว ขออนุญาตไปซื้อน้ำก่อนนะครับ นี่ครับ ร้านป้าบัว บรรยากาศ ร่มรื่นนะครับมีที่พักนะครับ บัวนี่ฮะอันนี้ก็ที่พักนะครับ แล้วก็บ้านป้าบัวก็มีที่พักนะครับ ก็ สามารถติดต่อมาทางเพจ ป้าบัวได้เลยนะครับเฟซบุ๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ใครที่สนใจอยากมาตกที่เกาะขามนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับก็ บ้านป้าบัวนะครับมินิมาร์ทแล้วก็นี้เรามีรถนะครับรถไฟฟ้านะครับเอาไว้ส่งของใครที่มาก็คันละ200 บาทนะครับ
รถบรรทุก
นี่ครับ บรรทุกของนะครับ ใครที่ ไม่อยากเดินเหนื่อยนะครับ ก็มีรถให้เช่านะครับ ปั่นได้รอบเกาะนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูในร้านกันนะครับตอนนี้ ก็ร้านป้าบัวก็ขายจิปาถะมีทุกอย่างครับผม ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ก็นะครับร้านป้าบัวนี่มีขนม มีของสด ก็มีน้ำแข็งนะครับผม ใครหิวก็แวะมาซื้อได้ แล้วก็มีน้ำนะครับใครที่ไม่ได้พกมาครับที่นี่มีจำหน่ายนะครับผมมีน้ำมี เครื่องดื่มนะครับ ขาย ครับผม ก็มีอุปกรณ์ตกปลานะครับ นี่ครับมีโย ตะกัวหมวก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายเลยนะครับผม ตอนนี้ครับเราก็มาถึง แปดเหลี่ยมนะครับเนี่ยครับ สภาพแปดเหลี่ยมครับผมวันนี้ ครับผมก็ บรรลางครับผม ก็กำลังประกอบเบ็ดนะครับ พอดีผม กอบตีไปแล้วครับนี่คันนี้ครับผมแล้วก็คันโน้นนะครับ มีน้าเข้ามาก่อนแล้วนะครับ ชุดแรกก็บอกว่าน้ำเช้ามีกินนะครับ แต่กลางวันยังไม่เจอเลย ก็เดี๋ยวมาชมกันว่า คืนนี้จะยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบเบ็ดตีกันนะครับนี่ครับฟ้าเริ่มมืดมาแล้ว มีนะขุดหมึกอยู่ครับผม ก็ น้ำก็ ออกเขียวๆครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะได้ตัวไม่ได้ตัวนะครับ นี่ครับ หมายวันนี้ น้ำสวยๆเลยครับ ก็ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็เดี๋ยวน้ำเย็นได้ชมกันนะว่าจะได้ตัวไม่ได้ตัวครับผม ตอนนี้เรามาอยู่หน้าบ้านป้าบัวนะครับพอดีผมสั่งข้าวไว้ก็เดี๋ยวมา รอรับข้าวนะครับ แล้วผมก็เอานี่ครับ มาตีหมึกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้หมึกกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาตามชมกันนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ ไปลองตกหมึกดูนะครับ ก็ผมรู้ว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ พอดีน้ำมันเขียวนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราไปเอาข้าวกันเลยเนาะ จะได้กลับไปเฝ้าเบ็ดครับ พอดีห่วงคันเบ็ดด้วย
เมื่อกี้เราไปหันมาเห็นนั่งคุยกับเอ็มอยู่ นี่หันมามอง
อ๋อ กดละกดแรงไหม
ปักปักปัก3-4 ทีเลยรัวๆ
ก็เมื่อกี้ไปเอาข้าวปลากิน เดี๋ยวมาดูกันนะครับไปไหน
ปลาอยู่ใน
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวปลากินเลย
เผลอแป๊บเดียว
นี่ครับ สากแต้มแรกใช่ไหมเนี่ย
แต้มแรกครับ
นี่ครับแต้มแรกครับผมมาแล้วไม่รู้จะกลายเป็นซาชิมิหรือเปล่านี่ครับ
แน่นอน
ครับผมเดี๋ยวตามตัวต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวตีเบ็ดกันครับผมปลาจะกินละ คอมยับ
ไล่สายเอาเลยพี่
คอมยับ ก็เมื่อกี้ก็ตีเบ็ดเสร็จแล้วครับนี่ครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับตะกี้กดย้อนสายไปขาด ไปอีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาตามชมกันครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ตอนนี้ก็เวลา จะ6 โมงนะครับ น้ำเต็มนะครับช่วงนี้ ไหลเอื่อยๆนะครับผม ก็จะมืดนิดนึงครับย้อนแสง เดี๋ยวมาตามชมกันวันนี้
กดรูอีกว่า
มาแล้วนะครับ ตัวที่2ครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับผมเนี่ย กดใหญ่เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน
เย้ของหยอง
จากป๊อก
โอ้ย
พี่ไปไม่แรกทำเหยื่อ
รอดแล้วไอ้แจ๊ค
เออไม่ล่าเนื้อมันทำเหยื่อ
เดี๋ยวผมมาแล้ว กัดหลีดด้วยมั้งเนี่ย ไม่เข้าเบ็ดด้วยมั้งเนี่ย เบ็ดพันหลีดพันรอบปากเลยนะ
เออเบ็ดเจาะหัวว่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ครับก็เป็นเวลา กี่โมงวะ
เริ่มต้นเสาบาน
จะ5 ทุ่มแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเช็คเหยื่อกันนะครับผม น้ำเริ่มลงแล้วครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คเหยื่อก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำเช้าเรียบๆ เมื่อคืนนะครับ ช่วงตี 4ตี 5ฝนตก ดูครับสภาพวันนี้ฝนตก ก็ไปหลบอยู่บ้านล้างนะครับ ฝนแรงครับเมื่อคืน น้ำแห้งจัดครับ น้ำเช้าลงสุด7 โมง ตอนนี้ก็เกือบเกือบ7 โมงครับ น้ำเริ่มสด ต้องรอหัวขึ้น ตอนนี้ก็สมาชิก เนี่ยครับ ตกปลาเล็กแล้ว ผูกเบ็ดตกปลาเล็กกันแล้วครับ สอยตับเต่ากันนะวันนี้
เมื่อกี้เหยียบปักอยู่
ผลประกอบการเมื่อคืน โอ้ ไข่เต็มท้องเลย 3 แต้ม
อยู่แหลมแค่น่ะได้ไซส์นี้แหละนี่นะ
3 แต้มครับ ผลงานเมื่อคืน หลับกันหมดครับผม
หลับกันหมด
<laughs> หลับกันหมดครับ ได้มา3 แต้มเมื่อคืนนะครับผม เดี๋ยวมาดูปลาเล็กน้ำเช้ากันนะครับ นี่ครับ แก๊งปลาเล็กไปแล้ว ตับเต่าครับ ตับเต่า เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับก็รอเหยื่อปลาเป็นนะครับ น้ำเช้า นี่ครับแผนกขายเหยื่อตกตับเต่านะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน ตามไม่ตามนี่ครับ มีฝูงอยู่ตรงนี้นะ ฝูงอยู่หน้าก้อนหิน เดี๋ยวดูกัน นี่ครับ ปลามันตกใจอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไปแล้วจมไปแล้ว อะไรจมเนี่ย ปลากินหรืออะไร หนัก เดี๋ยวตามชมกันนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้ ก็ทริปนี้นะครับ ก็พอ น่าจะพอกันแค่นี้นะครับผม เมื่อกี้ปลาเล็กก็เงียบครับผม ตีไปตีมาฝูงหายนะครับ ก็มีนานาถูกันอยู่นะครับ ตะกี้ได้เห็ดโคนมาตีปลาเป็น แต่ผมก็ต้องขอลากลับไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ได้เฝ้าแค่น้ำเช้าน้ำเดียวนะครับ ก็ ก่อนจากกันก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ช่อง OleH FISHING นะครับ มีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ติดตามดูนะว่าทริปหน้าจะไปหมายไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามชมกันนะครับผม